สวัสดีจ้าพี่น้อง สาวบึงกาฬเอาคลิปตาฮักตาฮักน้องนาริตะน้องโตเกียวพ่อบิ๊กมาให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้วมื้อนี้พ่อบิ๊กพาลูกๆไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์แล้วเพิ่นก็พา น้องนาริตะน้องโตเกียวเข้าไปแล้วแล้วน้องนาริตะน้องโตเกียวตื่นเต้นแฮงหลายพี่น้องน้องโตเกียว ยกมือโบกบ๊ายบายเพิ่นตื่นเต้นแฮงนะพี่นาริตะก็อยากไปเบิ่งเอลซ่าเพิ่นกำลังสิได้ไปเบิ่งเอลซ่าพ่อบิ๊กกำลังพาเข้าไปรอเบิ่งคลิปต่อไปพี่น้อง หม้องใดบ่มีเสียง แสดงว่ามีเพลงลิขสิทธิ์เด้อพี่น้องเด้ออยู่ในอั่นสวนสนุกนั่นเพิ่นเปิดเพลงจ้าเฮาก็เบิ่งความตาฮักตาแพงเอาเนาะพี่น้องเนาะก่อนที่เพิ่นจะพาอั่นลูกๆไปสวนอั่นไปเล่นของเล่นพ่อบิ๊กก็พาลูกกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้อง ไปเบิ่งคลิปกันจ้าแต่ว่าน้องโตเกียวพันหลับบัดนี้ บัดยามสิกินข้าวพันหลับได้กินแต่พี่นาริตาน้องโตเกียวก็น่าสิได้กินนมบ่ซั้นตื่นเดี๋ยวพ่อบิ๊กพาไปกินใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้องตอนนี้เขาอยู่ไสเนี่ย
ดิสอะไรคะนาริตา
ดิสอะไรนี่ โอ้ยดิสนีย์ ดิสนีย์แลนด์ตอนนี้ฮอดดิสนีย์แลนด์แล้วพี่น้อง
โอ้ตัวนี้สวยจังเลยอ่ะ
สวยสิออกจากบ้านจากซองได้ สวยสิออกจากบ้านจากซองได้พี่น้อง มาญี่ปุ่นก็ทั้งอาบน้ำทั้งใส่เสื้อผ้าทั้งแต่งกายหนึ่งคนสองคน
จานสวยมาก
มือนี่สาผมทั้งสองทั้งทั้งตากับสาผมพี่น้องก็เลยโดดเนี่ยหัวมันเหม็นกุยแล้ว สระผมแล้ว อาบน้ำแล้วสะอาดสะอาดแล้วพร้อมตะลุยแล้วแต่ว่าข้าวยังไม่ได้กินเลย ว่าจะมาหากินข้างหน้าล่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ ถ่ายรูปไหม
เราจะมาหากินข้างหน้านี่ตัวนี้เนี่ยตรงกลางนี่ไหม อันนี้เป็นดิสนีย์รีสอร์ทหรอ เป็นรีสอร์ทมองพักพี่น้อง เป็นห้องพักสำหรับลูกค้า ใช่ด้วยเออเป็นลูกค้าที่แบบว่ามัน นอนแล้วกับลงมาเที่ยวรถแหม
อันตามพาสปอร์ตให้หน่อยในกระเป๋า
กสิ กสิมาเที่ยวคักอยู่ได้พี่น้องจังสินอนอยู่นี่เนาะ
มา คิว อาร์ code มา standby
คิว อาร์ code มากันเลยนี่ไงถึงแล้วดิสนีย์แลนด์โตเกียว station
ถ้าจะให้สวยต้องไปถ่ายตรงปราสาทเลยมันเข้าไปดิสนีย์จริงๆใช่
อืม อ่ะบอกให้ชีแล้วมีอะไรเกิดขึ้น ก็หลายแห่พี่น้องเอ้ย โอเค เข้าไปยังไงอ่ะ นี่ไงนี่ไง
เออจะหลับแล้ว เจ็บตาเหรอ
แต่ตามที่ เขาเขาถามเขาให้แต่ถามมั้งเนี่ยไหนวะ
ไม่ได้ไม่ให้ข้าม
ไปดูปะ
โอ้ยนาริตะสวยไหม
ไอ้แต่ชอบไหมครับ
ชอบไหม
แต่อยู่ดูไหม อุ้ยสวยอ่ะ อุ้ยรีบรีบถ่ายรูปก่อนที่คนจะเยอะ
ดีใจกับน้องอีก
มันต้องจองคิวนั่งหอก่อน
ชอบ
ถึงแล้วนี่คือปราสาทอะไรคะดิสนีย์แลนด์โอ้โห
ดูดูดูมา
โตเกียวหลับแล้ว แดดช่องตา แดดช่องตาโตเกียว ฮอดแล้วพี่น้องพาลูกเต่าดาวด่างของดิสนีย์ เออให้ วิดีโอ โอ้โหอะไรอะไรตาดูสิตัวอะไรใหญ่ๆอ่ะ
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะเหมือนน้องเกียวแน่เลยตาหน้าตาก็เหมือนน้องเกียวกันดูสิ
ดูที่หมักมั้ง อ่ะดูสิโอ้โหตัวอะไรอ่ะตัวอะไร
มาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆเลย
มา
ตัวไง
ว้าว นาริตะชอบไหม ตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย
เปื่อยๆอยู่ เออมาแล้ว
บายบ๊ายบาย
บายโตเกียวไม่มาเร็ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ดูตัวนะตัวอะไรอ่ะ
บาย บาย นี่แล้วเขียวเขียวเขียวดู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 โอ้พ่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เกียวมองเห็นไหมลูก อุ้ยบ๊ายบายแล้วด้วย ไม่เป็นคนไหมอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ ที่เอาศูนย์จุดห้าก่อน
ดูนี่นะซูมซูมห้าไม่เป็น
โอ้โห โอ้โหในต่างกับโตเกียวตื่นเต้นมาก ชอบไหมคะ โอ้โหมิกกี้เมาส์เต้นได้ด้วย bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye มิกกี้เมาส์ก่อน เอชื่อหนังเอชื่อเป็นมิกกี้เมาส์หนัง โอ้โหได้สายบายเยอะเลย
บ๊ายบายบ๊ายบายเอ้ย
มากหลายพี่เอ้ยลูกไปมากหลาย เมนูมื้อนี้อยู่ดีนี่แน่มีอะไรคะอันนี้คือเรียกว่าอะไรคะลูก พี่น้อง เมนูมื้อนี้อยู่ดีนี่แน่มีอะไรคะอันนี้คือเรียกว่าอะไรคะลูก
เป็นไฟ
เป็นไฟรายแล้วก็อันนี้อะไร
ฮ่าฮ่านี่
อันนี้อะไร นักอะไร
นัก
นัก
ก็
เกต อืมเอามา หนูเอาอะไรคะเอาอันนี้หนึ่ง เอาอันนี้ หนึ่ง
กับน้อง
น้องหลับแล้ว น้องกินน้ำหลับแล้ว โตเกียวรับนี่ตาครับ
อันนี้ใช่ไหม
อืมมันนี่แหละ
แต่มันก็เย็นอยู่นะ
น้ำเปล่า
น้ำปลาให้หน่อย
เอาโตเกียวไม่กินบอกเขา
น้ำแล้ว
เอามาให้นี่ใส่มา
ตามมาใส่เลย
อุ้ยอุ้ย
ไหนว่าหนูจะใส่ไม่ใช่หรอ
ใส่อะไร
ทำไมหนูไม่ใส่
ใส่น้ำอะไร
กองนุ่มอยู่ใต้รถหน้าต่างบอก
ใส่อะไร
ไหนซิชิมดูซิอาในตาชิมแล้วรีวิวซิว่ายังไงบ้างวันนี้ นาตาชอบหรือเปล่าให้คะแนนเท่าไหร่คะ อ่ะ ชิมก่อนค่อยให้ อ่ะ วันนี้เฟรนช์ฟรายดิสนีย์แลนด์ให้กี่คะแนนคะเต็มสิบให้อะไรคะ หนึ่งถึงสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบให้เลขอะไร เลขยัง ฮะ
พูดเลย ให้เรียกอะไร
ให้อะไรนะ ห้าหรือสิบ ห้า ห้าห้า อร่อยห้า โอเคมีอันแฮมเบอร์เกอร์ครับอันสองสามสี่ห้าสามสี่ห้า ไปไหมลูก เอาไหม
ไก่ด้วยเหรอ
นี่ไงค่ะ
ลองกัดดู
เอาเอาหนูไม่เอาหนูจะเอาของกรอบ
ก็เนี่ยกรอบๆนี่กรอบๆนี่กัดเลย
แล้วลืมเอาหลอดไหม
อ่ะ
ไม่รู้ มันมีไหมมันอยู่ตรงโปรตีอะ
ไม่มันอยู่ตรงที่น้ำตาลอยู่นั่นแหละ
กัดเลย
มันไม่ใช่นะ
ลืมหลอด
เป็นไฟพ่อ
อ่ะ
มันไม่ใช่ชู่จะไปเอาให้
เก็บเป็นไฟ
อืมเอาให้เอา
ยกดื่มเลยเหรอ
เดี๋ยว
อ๋อมันแบบยกมือจริงด้วย
หนูจะเอาอะไรลูกมันพอดีแล้วค่ะพอแล้วค่ะมันจะเจ็บ
โอเคไปน้องกินหอกันเด้อ ถ้าลูกกินหอกันเด้อโตเกียวรับแล้ว
น้องโตเกียวหลับไม่ได้กินข้าวเลย ถ้าจะไปหาซื้อนมได้หรือเนาะ ไปดูอะไรนะ
ไปไหนนะ
ไปดูเอลซ่า
ยูไสไลโอซ่า
เห็น
ไปทางไหน
พ่อเห็นเมืองเอลซ่าไหม
ตัวไหนไลโอเอลซ่าน่ะ
ตรงไหน ตรงนู้นน่ะพ่อตรงนู้นน่ะ
โอเค เราจะไปเมืองเอล
ว้า
โอเค
ปาตูเรา
เมืองเอลซ่าพี่น้องเอ้ย
เอลเอลซ่าแต่ นะพ่อ บอกไว้ว่าเพื่อนอยู่ที่ มาว่า
ตำตำ
ตามค่ะตาม
ตำไปเลยตำไปเลย
ตามไปเลยนะค่ะ
ตำ
เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
เราจะไปเมืองอะไรนะ
เมือง
เอามันไม่ได้เลี้ยวขับไปนู่น
เมืองเลยนะเอลซ่าค่ะ
มันก็ไปหากันหมดเลยไม่ไปหากันหมดเลย
อยากได้ของเล่นแล้ว